อนุมัติการขอปรับปรุงเวลานะครับ จะเป็นเมนูที่ให้หัวหน้าสามารถอนุมัติ ตัวปรับปรุงเวลาที่ หัวหน้าขอมาได้หรือว่าอนุมัติการขอยกเลิกปรับปรุงเวลามาได้ครับ โดยเราจะดูที่สถานะนะครับ และเราเนี่ยสามารถปฏิเสธ คำขอได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคำขอปรับปรุงเวลาหรือว่าขอยกเลิกปรับปรุงเวลาเนี่ยมันผิดนะครับ ขั้นตอนการใช้เมนูอนุมัติขอปรับปรุงเวลานะครับ ให้เรามาที่ขีดสามขีดได้เลยครับ มาที่เมนู Manager Self Service ครับ และให้เราเลื่อนลงมาที่ข้างล่างนะครับ จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษที่เขียนว่า Approve Time Request นะครับ หรืออนุมัติขอปรับปรุงเวลา ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ถ้ามีการขออนุมัติมาเนี่ย จะมีขึ้นมาบอกเลยครับว่ามีทั้งหมดกี่คนนะครับ ในหน้าที่นี้เนี่ยมีทั้งหมดสี่คนครับ และให้เราเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ อย่างคนนี้นะครับ ก็จะมีชื่อและนามสกุลบอกนะครับ ว่าเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับ รหัสพนักงานอะไร และเขาเนี่ยขอปรับปรุงเวลามาในวันที่เท่าไหนนะครับ เป็นขอทั้งเวลาเข้าและเวลาออกนะครับ เหตุผลก็บอกได้ว่าเหตุผลการขอปรับปรุงเวลามาเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็หมายเหตุ ให้เราเลือกขึ้นไปดูข้อมูลอีกสักหนึ่งนิดหน่อยหนึ่งครับ อย่างคนนี้นะครับ จะมีชื่อและนามสกุลบอกครับ แต่ว่าตรงข้างหลังเนี่ย status จะเขียนว่า request for cancel ครับ ก็คือขอยกเลิกปรับปรุงเวลามา อันนี้ก็ขอยกเลิกปรับปรุงเวลาของวันที่ สิบห้า นะครับ ทั้งเวลาเข้าและเวลาออกเลยนะครับ เหตุผลการขอยกเลิก ก็ระบบ network เสียนะครับ หมายเหตุก็เขียนมานะครับ ถ้าอยากเราจะอนุมัติหนึ่งคนใช่ไหมครับ ให้เราติ๊กที่คนคนนั้นครับ แล้วให้เราเลื่อนขึ้นไปครับ ไปกดคำว่าอนุมัติได้เลยครับ ก็จะขึ้นเตือนบอกว่าอนุมัติเสร็จแล้ว แต่ว่าถ้าเรา อยากเลือกทั้งหมดหลายๆคนใช่ไหมครับ ให้เรากดปุ่มนี้ได้เลยครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ มันจะทำการเลือกทุกคน ที่แสดงอยู่นะครับ ให้มันเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกครับ และเราสามารถกดอนุมัติหรือปฏิเสธได้ครับ แต่ว่าถ้าเราอยากถ้าเราเลือกไปหลายๆคนแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราเนี่ย ไม่อยากกดออกทีละคนนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ได้เลยครับ ให้เรากดปุ่มช่องโล่งๆได้เลยครับ มันก็จะทำการเอาที่ติ๊กถูกออกให้ครับ ในแถบค้นหาเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีบอกว่าค้นหาจากวันที่เท่าไหนถึงเท่าไหนนะครับ ค้นหาเป็นรายบุคคลก็ใช้รหัสพนักงาน ชื่อหรือว่านามสกุลนะครับ แล้วก็จะมีตัวกรองของหน่วยงานไว้ด้วยนะครับ และให้เรากดค้นหาได้เลยครับ เราสามารถกดดูประวัติได้โดยการที่กดคำว่าประวัติครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ จะเห็นปุ่ม Search ปุ่มเดียวให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลือกวันที่ที่เราจะดูประวัติครับ อย่างผมเลือกเป็นวันที่ สิบสาม กับวันที่ สิบสี่ นะครับ แล้วกดค้นหาได้เลยครับ ก็จะมีบอกครับว่าแสดงทั้งหมดกี่คอลัมน์นะครับ มีชื่ออะไรบ้างนะครับ วันที่เท่าไหน สถานะคือสมบูรณ์หรือว่ายกเลิกนะครับ แล้วก็จะมีเวลาบอกด้วยครับว่าของเวลาตอนกี่โมงนะครับ